Good morning, student. How are you today? I'm very well, thanks. Please take a seat. Today we would like to learn about taking time. นักเรียนคนไหนสามารถบอกครูได้ไหมคะว่า taking time เนี่ยน่าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีใครสามารถเดาได้ไหม ใครเดาได้สามารถยกมือตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวผิดนะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องเวลาถูกต้องค่ะ เพราะว่า time แปลว่าเวลา ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้เวลา ก็คือ taking แปลว่าใช้ แล้วก็ time แปลว่าเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมเราถึงเรียนเรื่องนี้ เราสังเกตไหมคะว่าคุณครูมีนาฬิกาและเพื่อนของเราบางคนก็มีนาฬิกาเช่นกัน นั่นหมายความว่าเวลาหรือนาฬิกาเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะบอกเพื่อนว่าฉันตื่นนอนตอน6โมงตรง เราจะบอกว่า I wake up at 6 o'clock เนี่ยก็หมายความว่าเออฉันตื่นนอนตอน6โมงตรงนะ หรือเราอยากจะบอกเพื่อนว่าฉันกินข้าวเช้าตอน7โมงครึ่งเราจะพูดว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะว่าการที่เราจะพูดหรือจะทำอะไรเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลา ดังนั้นการเรียนเรื่องเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็มีมาสอนเรื่องเวลาเนาะ เวลาเรานึกถึงอะไร นึกถึงนาฬิกา ซึ่งครูก็มีนาฬิกามาให้ดูด้วย นาฬิกานี้นะคะก็เป็นรูปของสิงโต แล้วก็นาฬิกาเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าจะมีเข็มสั้นแล้วก็เข็มยาว เข็มสั้นนะคะจะใช้บอกชั่วโมง เข็มยาวเนี่ยจะใช้บอกนาทีนะคะ เข็มสั้นชี้ไปเลขไหนนั่นคือชั่วโมงก็คือหมายเลขนั้นอย่างเช่น ตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูเลื่อนให้ดูเนาะอ่ะตอนนี้นะคะ เข็มสั้นนะคะชี้ไปที่เลข1ส่วนเข็มยาวเนี่ยชี้ไปเลข 12 นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงตรงเก่งมากค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตอนคืนคืออะไรตีหนึ่งเก่งมากเก่งมากค่ะ ก็คือมันจะบอกเวลาที่เป็นบ่ายโมงตรงแล้วก็เที่ยงคืนตรงนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้เวลา ซึ่งการบอกเรื่องเวลาเนี่ยมันมีหลายแบบ มันจะมีแบบไหนบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ ซึ่งครูนะคะมีใบงานมาให้พวกเราดูเป็นใบความรู้ ก็คือจะมีอยู่ 2 ใบงานนะคะ ใบความรู้อยู่ 2 ใบความรู้ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันสามารถบอกได้หลายรูปแบบ ฉะนั้นเราก็จะมาดูกันนะคะว่าแต่ละแบบเนี่ยพูดแบบไหนได้บ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นเราเอาใบงานนี้นะคะ ไปแจกเพื่อนๆก่อน โอเค เราดูที่ใบงานแรกนะคะ ใบงานแรกเราจะเห็นคำว่า o'clock ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าฉันตื่นนอนตอน 6 โมงตรง ภาษาอังกฤษพูดว่า I wake up at 6 o'clock นั่นก็หมายความว่าคำว่า o'clock เนี่ยแปลว่าตรง ซึ่งโครงสร้างของประโยคหรือวิธีการบอกเนี่ยนะคะ วิธีการใช้คำว่า o'clock เนี่ย มันจะต้องมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า และก็จะมีคำว่า o'clock ตามมา ยกตัวอย่างเช่น 10 o'clock แปลว่า 10 โมงตรง หรือว่าตอน 4 ทุ่มตรงนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็น nine o'clock ก็คือ 9 โมงตรง จะเป็น 9 โมงเช้า หรืออาจจะเป็นตอน 3 ทุ่มตรงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูคำว่า past ในใบงานนะคะจะมีคำว่า past คำว่า past เนี่ยแปลว่าอะไรมีใครรู้ไหมแปลว่าผ่านเก่งมากค่ะ past คือคำว่าผ่านหรือว่าอดีตนั่นเองเนาะอ่ะ บอกว่าคำว่า past เนี่ยนะคะจะใช้บอกว่าผ่านมาแล้วกี่นาทีอ่ะดูในใบงานเป็นตัวดูในใบงานประกอบด้วยนะคะ ก็ถามว่า past เนี่ยก็จะใช้ก็คือ บอกว่าผ่านมาแล้วกี่นาที ยกตัวอย่างเช่น เราอยากบอกว่าตอนนี้เวลา 1นะคะ ตีหนึ่ง เราอยากบอกว่าตีหนึ่งห้านาที เราจะเดี๋ยวครูทำนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะคะ นาฬิกา handmade ของเราได้แล้ว นี่นะคะ แบบนี้จะเป็น เข็มยาวและเข็มสั้นนะคะ ชี้ตรงเลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนนาทีที่5อ่ะ รับไปเลยนะคะ อันนี้เลขหนึ่งคือ5 10 15 20 25 30อ่ะเลข6คือ30คือตอนครึ่งนั่นเองนะคะ35 40 45 50 55และ60นาทีนั่นก็คือ1ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะวิธีการนับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีเข็มมันจะมีเส้นเล็กๆนี่คือ1นาทีนะคะ1ขีดต่อ1เท่ากับ1นาทีนั่นเอง ตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเข็มสั้นและเข็มยาวเนี่ยชี้อยู่ตรงที่หมายเลข1นั่นหมายความว่าตอนนี้เป็น ตอนบ่ายโมง1นาทีหรือตีหนึ่ง 1นาที ทีนี้เราอยากจะบอกเราจะพูดว่ายังไงโดยการใช้ past นะคะ แบบนี้เราจะบอกว่า five past ten ก็คือ 10โมง oh sorry five past one นั่นเองนะคะ ก็คือผ่านมาแล้ว5นาที ก็คือมันแปลว่า ตอน1นาฬิกาผ่านมาแล้ว5นาทีนั่นก็หมายความว่า 13นาฬิกา5นาทีนั่นเองนะคะ หรืออ่ะ เผื่อจะงงครูจะเพิ่มตัวอย่างให้อีกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ นี่นะคะ แบบนี้อ่ะเราก็จะเห็นว่าเข็มยาวนี่ชี้ตรงเลข2เข็มยาวชี้ตรงเลข2กี่นาทีคะ10นาทีเก่งมากค่ะ เลข2คือ10นาที ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันเยื้องๆอ่ะตรงนี้ยังอยู่ตรงระหว่างช่วงเลข4อยู่นะคะ ทีนี้เราจะบอกเวลาเราจะบอกว่าอย่างไร เราจะบอกว่า 10 past 4 ก็คือ 4 นาฬิกาและผ่านมาแล้ว 10 นาที นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีนั่นเองนะคะอ่ะมีใครงงไหม โอเค มีคนงง ครูจะอธิบายให้ใหม่นะคะ ก็คือว่าการบอกเวลาเกี่ยวกับ past เนี่ย มันจะบอกว่า เนี่ย ตอนนี้ผ่านมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเท่านี้ และผ่านมาแล้วเท่านี้ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็คือเราเห็นว่าเข็มยาวชี้ตรงเลข2 เข็มสั้นชี้ตรงระหว่างช่วงเลข4 นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 นาฬิกา และผ่านมาแล้วอ่ะ 10 นาที ความหมายก็คือ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีนั่นเองนะคะ โอเคไหม โอเค ต่อไปจะเป็น quarter quarter เนี่ยหมายความว่า1ส่วน4อ่ะ หรือแปลง่ายๆก็คือ เราจำง่ายๆเลย quarter เนี่ยคือ 15อ่ะ 15 จะมีเลขไหนบ้าง 15 จะมีเลข 3 เลข 6 เลข 9 โอ้ sorry เลข 3 เลข 9 นั่นเองนะคะ เลข 6 เนี่ยจะใช้คำว่า half ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะบอกเวลาอย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งดูที่ใบงานที่ 2 นะคะ ครูได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็นเลข 3 หรือเลข 9 จะใช้คำว่า quarter ยกตัวอย่างเช่น It's quarter to ten It's quarter to ten นะคะ ก็คือ to เนี่ยคือจะไปถึง quarter คือ 15 นั่นก็หมายความว่าอีก 15 นาทีจะถึงเวลา 10 นาฬิกา นั่นหมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกา 45 นาทีแบบนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะบอกอยากจะบอกเวลาว่าตอนนี้เวลา เดี๋ยวครูปรับอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ หรืออยากจะบอกว่าตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที แบบนี้นะคะ 6 นาฬิกา 30 นาที เราสามารถพูดได้ว่า half of ten นั่นเองนะคะ half to ten หรือว่า half past ten ก็ได้นั่นเองนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย เพราะมันอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่าลืมใช้คำว่า half นั่นเองนะคะ ต่อไปเราครูจะให้ทำแบบฝึกหัด แต่ว่าแบบฝึกหัดเนี่ยจะเป็นทำเป็นกลุ่ม ครูจะให้นักเรียนนะคะ จับกลุ่มกับเพื่อน 3 คนอ่ะจับกลุ่มกับเพื่อน 3 คนนะคะ นักเรียนสามารถจับกลุ่มกับเพื่อนได้เลยนะ ตอนนี้ครูให้เวลา 1 นาทีในการจับกลุ่มกับเพื่อนนั่นเองนะคะ จากนั้นส่งตัวแทนกลุ่มนะคะ ออกมารับใบงานแล้วก็ไปทำร่วมกันนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากที่เราจัดกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ตัวแทนนะคะออกมารับ เอกสารนะคะ มารับแบบฝึกหัดไปทำนั่นเองนะคะ ทีนี้ได้รับเอกสารแล้วนะคะ เราก็จะให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยช่วยกันทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ ใครมีไอเดียหรือใครที่ คิดว่าแบบนี้ถูกแบบนั้นถูกเราก็จะมาระดมความคิดกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำลงไปในใบงาน ซึ่งใบงานแรกนะคะ จะให้เราวาดรูปนาฬิกา วาดรูปเข็มนาฬิกาตามเวลาที่กำหนดนะคะ อย่างเช่นภาพที่1นะคะ จะเป็น 5:40 นาที เราจะวาดเข็มสั้นตรงเลขไหน เข็มยาวตรงเลขไหนนั่นเองนะคะ ทำแบบนี้ไป10ข้อ ส่วนใบงานที่2นะคะ จะเป็นใบงานให้เราตอบคำถามนะคะว่าอันนี้คือตอนไหนนั่นเองนะคะ เป็นประโยค เมื่อพวกเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาส่งที่คุณครูนะคะ แล้วเราจะมาทำกิจกรรมกันต่อนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่พวกเราทำแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูก็มีกิจกรรมน่ารักน่ารักมาให้พวกเราเล่นนะคะ พวกเราเห็นนาฬิกาที่แขนของคุณครูไหมคะ อันนี้คือผู้ใหญ่เขาใส่กันใช่ไหม ทีนี้เราเป็นเด็ก เราจะมาใส่นาฬิกาจำลองของคุณครูกันนะคะ ตัวนี้เป็นนาฬิกาจำลองของคุณครูนะคะ ก็คือ พวกหนูนะคะ เอา โบตรงนี้นะคะ ผูกตรงที่แขนของตนเอง แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนผูกให้นะ แบบนี้นะคะ เราก็ให้เพื่อนสมาชิกในกลุ่มเดิมนั่นแหละ เป็นคนผูกให้เรา ก่อนอื่นเลย ครูจะให้ทุกคนนะคะ ออกมาหยิบเข็มนาฬิกาที่ตนเองชื่นชอบนะคะ ซึ่งสิ่งเข็มที่เราหยิบไปนะคะ เราต้องบอกด้วยว่าเวลานั้นน่ะ เป็นเวลาเท่าไร เป็นเวลาเท่าใดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะคะ เป็น อันนี้คือเข็มนาฬิกาของคุณครูนะคะ ครูก็จะบอกว่า ten past six ก็คือตอนนี้เป็นเวลา 6 นาฬิกาและผ่านมาแล้ว 10 นาทีนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลา 6 นาฬิกา 10 นาทีนั่นเองนะคะ เรามาเลือกกันนะคะ มาเลือกมาว่าตัวเองชอบอันไหนแล้วก็ซ้อมคำตอบไว้ จากนั้นก็ มา พูดกับครูนะคะ หรือว่าจะให้แบบเพื่อนดูก่อน ซ้อมกับคุณเพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ มาพร้อมๆกันแล้วก็มา พูดให้ครูฟังหน้าครูนะคะ ตรงที่โต๊ะนั่นเองนะคะ ครูให้เวลาเราฝึกซ้อมกันแล้ว ใครพร้อมแล้วก็มาสอบกับคุณครูได้ที่โต๊ะได้เลยนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องเวลา มีใครจำได้ไหมว่า o'clock แปลว่าอะไร ตรงเก่งมากค่ะ past ล่ะคะ ผ่านมาแล้ว to ล่ะกำลังจะถึงเก่งมากแล้ว ครึ่งหนึ่งเนี่ยใช้คำว่าอะไรนะ half เก่งมากค่ะอ่ะ วันนี้นะคะทุกคนเก่งมากๆ อย่าให้เราทุกคนนะคะปรบมือให้ตนเองนะคะ เพราะว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ หรือว่าไปลองบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าตอนนี้ผมเราเข้านอนตอนกี่โมงแบบนี้นะคะ เราลองพูดกับครอบครัวเผื่อเราจะได้ฝึกนั่นเองนะคะ ยังไงก็กลับไปทบทวนแล้วก็มีความสุขกับเย็นนี้อาหารเย็นนี้นั่นเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ